สวัสดีครับหนุ่มพูลสวัสดิ์ พุ่มไชยวิถีชนคนเฝ้าสวนครับผม วันนี้ พาพี่น้องผมเพื่อนมา เก็บผักหนามกันนะครับผม อยากกินแกงส้มผักหนามนะครับ ยอดอ่อนกำลังดีเลยนะครับผม ผักหนาม นี่นะครับนี่ ยอดอ่อนมาก เยอะไปหมดนะครับบริเวณตรงนี้นะครับเป็นที่นาเก่า เมื่อวันก่อนก็มาเก็บไป ครั้งหนึ่งแล้วนะครับนี่ยอดกำลังสวยเลยนะครับผักหนามผักหนาม แกงส้มก็ได้ครับแล้วก็ลวกจิ้มน้ำพริก นี่ เด็ดตั้งปะปะแปะนะครับ อ่อนกำลังดี มากับ มือขวาครับ ลุงมิก นี่รอย รถเขามา ขุดขึ้นนะครับนี่ เพื่อที่จะทำถนนทางโน้นนะครับ อันนี้เป็นนาเก่านะครับของลุง เป็นที่นาเก่า ตอนนี้ก็เป็นสวนปาล์มหมดแล้วนะครับนี่หัวผักหนาม หัวใหญ่มากเลยนะครับ หัวเขานี่แกงกะทิแล้วก็ใส่ปลาไหลปลาดุกนะครับ อร่อยอย่าบอกใครเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไป เก็บกันต่อนะครับ นี่ยอดยอดนะครับตึ๊บ ตึ๊บ นี่ อยากกินน้ำพริกครับก็เลย จะเอาผักหนาม ไปลวกจิ้มน้ำพริกนะครับนี่สวยงามมากนะครับนี่ นี่นะครับ อันนี้สมบูรณ์ครับผม นี่ผักหนามผักหนาม นี่เห็นไหมครับ นี่ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับกินได้ตลอดเลย เอาไปดองก็อร่อยนะครับ ผักหนามนี่กินดิบไม่ได้นะครับเพราะว่ามีสารอะไรอยู่ที่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับ สมบูรณ์ สุดๆสมบูรณ์มากนะครับผม ก็โอเคนะครับ นี่ ให้ดูเก็บผักหนามนะครับ วิถีชีวิตคนในสวนนะครับบ้านๆนะครับ เดี๋ยวจะเก็บสักกำ นะครับเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์ พุ่มไชย วิถีชนคนพ่อสวนนะครับ ก็อยู่อย่างนี้ครับชีวิตบ้านๆชีวิตบ้านป่านะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บผักหนามต่อ นี่อ้วนๆเลยนะครับ อ้วนๆเลย เอาไปดองดีกว่านะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ